ด้านข้างอาสนะที่เหลือก่อนนะทุกท่านนะครับ
นะโมตัสสะ
เดี๋ยวท่านไหว้ธูปด้วยท่าน เสร็จแล้วท่านขึ้นไปปิดทองด้านบน เพราะด้านบนศาลนะครับด้านบนจะมีพิธีปัก
นะโม โตนะโมเต นะโมปิตุนะโม
ธูปนะ ขึ้นไปปิดทองท่านขอพรท่านนะครับ
ไอทีโตโอเคลอโตเคลอ
เดี๋ยวไหว้ธูปด้านข้างให้เรียบร้อยก่อนนะทุกท่านนะ
ล็อกเกียร์โตเกีย
แล้วท่านที่กราบไหว้เสร็จแล้ววันนี้ถ้าหากท่านมีจิตศรัทธาที่จะ
สาบอ เกียร์ล็อกซิงสีล็อกซิงลังลี่หลังล็อกซิง
มาร่วมทำบุญจะบริจาค
เจ็ดเฉียเจ
ข้าวสารปูนซีเมนต์หลอดไฟที่นั่งรถไฟหรือจะตะเกียบมังกร
ต่อ
ต้องเก่งไง
หรือที่ขอเชิญ
อ้าวเงินทอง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 
ต้องเก่งไง
เขียนชื่อนามสกุล
ไหลใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเงินทอง
ที่เลยนะครับเพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีท่านเอง
รับทรัพย์
ในวันนี้การที่อานิสงส์
ขอพรหาโชคลาภ
เขียนชื่อที่ก่อนก็ได้
ยศ
รูปติดท่านนำแสงสว่างให้ตัวเอง
ขอให้ท่านได้เป็นคน
อันนี้สี
ก็แล้ว
โต
อะไรอ่ะ
เร็ว
อันนี้สีนี่นะ
นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของทุกท่านนะเชิญนะครับ
อันนี้ชั้นสี่แล้วเนอะ
โปรดประทาน
ท่านที่จะสักการะอานิสงส์
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงชั้นสี่
โชคลาภ
ก็เขียนชื่อ
แล้วนะคะสวรรค์ชั้นสี่ค่ะ
ที่ก่อนนะเพราะว่า
ซึ่งเป็นที่ประทับของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เจ้าแม่กวนอิมเนี่ย
เจ้าเมืองสุพรรณบุรีด้วยนะครับ
เป็นเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์ นะคะของเมืองจีนและไทยเราก็
เสร็จแล้วอย่าลืมไปไหว้ทำสำริดก่อนนะ
นับถือด้วยค่ะ
อยู่หลังศาลท่านทุกท่านก่อน
นะคะถ้าใครนับถือเจ้าแม่กวนอิมแล้ว ห้ามทานเนื้อนะคะ เพราะว่าท่านไม่ชอบให้ทานเนื้อ
ตัดยา
เราสัตว์ใหญ่ทั้งหลายเราจะได้บุญกุศลที่เราไม่ทานสัตว์ใหญ่ค่ะเจ้าแม่กวนอิมนี่ก็ ในตำนานนะคะก็คือสั่งสมบารมี แล้วก็
เป็นพระเจ้า
ที่เคยดูใน สารคดีนะคะท่านจะ
พระเจ้า
ช่วยบิดาโดยการสละแขนท่าน สละแขนท่านเพื่อช่วยบิดา แต่ว่าถ้าท่านทำความดีมากๆ แขนท่านก็เลยงอกมาอีก แล้วตอนหลังท่านก็กลายเป็น
แต่ว่ารู้ประวัติ
เจ้าแม่กวนอิมอันศักดิ์สิทธิ์ของเราค่ะ เดี๋ยวเราติดตามเชิญ ชั้น